จูออนต้องมาแล้วเหรอ เอาดีเหรอ
ผีผู้ชายอีกแล้ว
โอ้ ผู้ชายจอห์นกราเซียค่ะ quest ใช้เทอร์โมมิเตอร์หาอุณหภูมิต่ำกว่าสิบ smudge stick แล้วก็ต้องเจอผี
ไป
คือ map คุกนี่มันหลอนหูมากเลยนะเว้ย เพราะว่าไม่มีเสียงแบบ
เออ
มันมีเสียงแอนแอน
แกง กอง
แอนอยู่นั่น
เสียงเหมือนโซ่
มันน่ากลัวน่ะ
เสียงอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เสียงเหมือนใครแง้นอยู่ข้างใน
พี่ไม้ไป
พูดถึงแง้นอย่างเงี้ยเข้ามาก็แง้นแล้วเนี่ย
มันมี
เราอยู่ชั้นไหน
ชั้นบนปะ
ใครเอา parabolic มา parabolic น้องปาง
ปางจ้าโอ้มาแล้วพี่มาแล้วเสียงมาแล้วโอ้แป๊บแป๊บ
ฮะ
ไหนตรงไหน
ทำไมเสียงมาแล้วอ่ะ
เสียงอะไรอ่ะ
เออตรงนี้ตรงนี้หนึ่งจุดห้าแป๊บนึงนะห้อง
ฮะ
ไม่ต้อง
เดิมปะเนี่ย
ต้องต้องทิศนู้นต้องทิศนู้น
หรอ
ไม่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 ทิศนี้ทิศนี้แป๊บนึงนะพี่
หรือว่าในคุก
โอ้เราเข้ามาในคุกแล้วนะเฮ้ย
เฮ้ย
อันนี้ห้องสมุด
เฮ้ย
เสียงเหมือน
เสียงใครเปิดประตูอ่ะ
เออ
ทั้งทั้งที่มันเป็นลูกกรงแหละแอดอะ
อิดแออิดแอ
เฮ้ยกระดูกกระดูกกระดูก
อะไรพี่
กระดูกกระดูกใครเอากล้องมาบ้าง
ไม่มีกล้องมาพี่
ไม่ได้เอามาพี่เดี๋ยวเขากลับมาก็ได้พี่หาห้องก่อนก็ได้เพราะมันอยู่ข้างหน้าเลยอุ้ยพี่แจงทาง
นี่ไง อมังอัด
นี่ห้องอมองอัดโหใหญ่ใหญ่เบิ่ม
อ๋อ ห้องอมองอัดเหรอ
ใหญ่มาก
ใหญ่จริง
โอ้ my god
มีฐานหลุมด้วยฐานหลุม
น้องปางหาเสียงเรื่อยๆ
มีไฟไหมเนี่ยเฮ้ย
เออมันเปิดไฟได้ไหมเนี่ย
เสียงเหล็กเหรอ
ทำไมได้ยินนะ
เสียงเลขเสียงเลขเงี้ย
เฮ้
เสียงเยอะมาก
เฮ้ยพี่พี่พี่เสียงมาจากตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เลยตรงนี้ตรงนี้
ตรงไหน
ไหนอะ
ตรงนี้
เดินไปเดินไปเดินตามทิศไปเดินตามทิศไป
ไม่ไม่ไม่ไปละ
ห้องครัวเหรอ
นี่นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยตรงนี้เลยพี่ตรงนี้อ่ะ
แต่มันไม่ใช่อ่ะดิ
อุ้ยมัน
มันสิบเจ็ดสิบแปดเลยตรงเนี้ย
แป๊บนึงนะเมื่อกี้มันมาสิบเลยนะ
ข้างบนหรือเปล่า
ตรงเนี้ย
เออข้างบนเปล่า
ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ข้างบนแหละกูอ่ะ
น่าจะข้างบนนี้ขึ้นยังไงอ่ะ
บนบน อ่าต้องบันไดก็ไงบันไดตรงทางเข้าทางขวา
คือมันมีเสียงเหล็กแบบติ้ง
เออมันเงียงเงียงอย่างนั้น
อะไรเลยอ่ะ
มันเอียดเอียดอ่ะพี่มันไม่มัน
รู้สึกปวดหู
น่ากลัวมากเลยนะ
กดสามสิบห้าดาวนะคะ
อย่ากรีดนะได้เลยไม่กรีดหรอก
หรือฝั่งนู้นวะงั้นพี่ไม้กับโอปอขึ้นไปข้างบนเลย
โอปอ
เดี๋ยวแจงกับ
อ่า
ตัวไหนวะตัวดำเหรอ
แจงกับปางใช่เดี๋ยวแจงกับปางเดินตรงนี้ปางมานี่ตามพี่มา
ใช่
ไปเลยโอปอนิโกร
จ้า
พี่ก็เหมือนกันแหละ
เฮ้ย
อุ้ย
จริงๆนะพี่
มาอีกอะ
เฮ้ย
หูซ้ายหูซ้าย
ไอเสียงเหล็กคือมันทำให้แบบรู้สึก
ฝั่งนี้หรือเปล่า
สะกิดตะขวง
มันทำ มันทำให้รู้สึกกลัว
หรือว่าแบบนี้เอาเล่นจริงๆมันใช้ parabolic ไม่ได้วะ
กลัวเหลือเกิน
มาอีกแล้วพี่เสียงเหล็ก
สิบแปดองศา
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
พี่ไม้พร้อมยัง
พี่เสียงเท้าปะ
ได้ยินเสียงเหล็กอย่างเดียวเลยพี่
ไปครับ
นี่คือเป็นห้อง
ดื้อดื้อดื้อ
เป็นคุกนะโอ้โหเวลาเปิดเวลาเปิดเสียงน่ากลัวจัด
โอ้ยพี่กลัวว่ะ อุ้ย
เอ้
พี่แจงหนูอยากรู้ว่าถ้าเกิดว่าเราเข้ามาในห้องขังอย่างเงี้ยเราจะหนีมันพ้นป่ะผีอะ
ย
พี่ว่าผีมันน่าจะ
โอ้โหห้องอย่างโล่ง
น่าจะเห็นเนาะ
เออผีมันน่ามันน่าจะเข้ามาได้
พี่แจงพี่โดนข้อหาอะไร
ตรงข้อหาฆ่าแก
เอาพี่ไม้หาย
อยู่ในห้องนี้ ฮัลโหลแล้วแล้ว
โอ้โหห้องขังที่เท่าไหร่เนี่ย บี ศูนย์ ศูนย์
ห้องห้องทำงาน
อู้
โอ
ออฟฟิศออฟฟิศ
ที่รักฟังเสียง้ไว้ดีๆนะคะ
เฮ้ยเสียงตุบตุบเออไม่ใช่มั้ง
แกถ้าฉันกินนะขณะที่ฉันเล่นเกมผีฉันทำไม่ได้
สิบ
คือปกติปังก็ไม่ค่อยกรีดเท่าไหร่หรอก
เหรอ
แต่ทำไมวันนี้ถึงแบบกลัวมากขนาดนี้
พี่ปาง
เป็นประสบการณ์ใหม่นะครับ
ว่าไงพี่
ด้วยมันอยู่ชั้นสองโอ้โห
เฮ้ยพี่เฮ้ยห้องขัง
แต่ละที่ก็คือแบบห้องขังอะเยอะมาก ก็คุกอะ เออก็คือคุกอะแต่คุกที่นี่ไม่มีไฟเหรอพี่
เอ อุ้ยห้องพยาบาล
โอ้โหห้องพยาบาลเขาน่ากลัวเลย จริง
รายละเอียดมันดีมากอะพี่
อืม
เหมือนคุกเลยเนาะ
หุ้ยห้องนี้เตียงพังว่ะ
ห้องนี้มีเตียงที่อยู่บนพื้นนะเป็นฟูกที่อยู่บนพื้น
สิบหกสิบเจ็ด ไม่ใช่
ยังไม่เจอห้องเลยนะครับตอนนี้
หนูว่าอยู่ที่ห้องแบบห้องครัวแหละ
ครับ ใช่หรอแต่อุณหภูมิมันไม่เปลี่ยนเลยนะ
หนูว่าต้องอยู่ห้องครัวชั้นสองอะ
กำลังอยู่
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
ชั้นสองอะแต่ไม่รู้ว่าใกล้หรือยัง
นั่นดีแล้วก็ไฟเปิดด้วยเอ๊ะใช่เหรอวะ
เอ๊ะ ยังดิเอ๊ะห้อง้นี้
โอ
เฮ้ย โอ้ลบสิบห้องนี้นะครับ
โห
ไม่
โอ้ยไหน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 
เจอแล้วข้างบนเลย
ชั้นสองใกล้ๆกับที่ปางบอกเลย ใกล้ๆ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 ระเบียง
เออว่าแล้วเชียวว่าแล้วเชียว
เออ ไม่น่ามันถึงมีเสียงเดี๋ยวเดินไปเดี๋ยวเดินไป
โอ้ my god เป็นห้องนี่
เป็นห้องเหมือนห้องเจ้าของคุกอะ
โอ้ห้องของ
ห้องซี อีโอ
เออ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 
เขาเรียกว่าอะไรนะ
คนคุม
พัน พันธรัตน์ไม่ใช่
พันธสถาน
เออไม่รู้เหมือนกันไม่เคยติดคุกนะ
ใช่อะไรวะ
ไปไป
พันธุรัตน์ไม่ใช่นั่นมันยักษ์
ไปของ
บรรณารักษ์
ไม่ใช่นั่นมันคนคุมหนังสือ
พูดเองแก้เองอะไรวะ
เอ่อบรร
อะไรวะ อะไรของคุณ
บรรณาธิการ
ลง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 
อุ้ยเสียงมัน เสียงมันลั่นตลอดเวลาเลยเหล็กอะ
บันไดนี้มันลงมาแล้วมันจะไปออกทางไหน
ไอ้ปางปางเข้าประตูนู้น
ผมบอก
นั่นดิพี่
อ๋อโอเคพี่
ไม่รู้เดี๋ยวลองดูกัน
เออลอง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 
ติดลบนะได้ติดลบเลย
โหน่ากลัวมากอะ
มี จริง
ทางไหนอะพี่
สุดทางเหรอวะอ๋อ
นี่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 
ถ้าเราเดินมาสุดทางเราจำไว้ก่อนนำทางไว้ก่อน
ห้องนี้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 
เราออกประตูนี้
เข้าทางไหนวะขึ้นทางไหนเนี่ย
เจอแล้ว
โห
อุ้ย เสียงไม้เสียงไม้เสียงไม้
อุ้ยอะไรพี่ ลั่นเลยเหรอ
อ่ะมาขึ้นบันไดก่อน
โอปอยไหนวะ อุ้ยมันออก
เฮ้ยพี่ลั่น
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ห่า
มันออกมันออกมันออกมัน
มันทันแล้ว
ทำไงทำไมพี่แจง
ออก
พี่ไม้อยู่ไหนวะ
ไม่เป็นไรเราอยู่เราอยู่เราอยู่ข้าง
โอปอไปไหนอะหันกลับมาออก
นี่อยู่หนูอยู่
มานี่มานี่มานี่
มาออกมาออกมาออกมา
นี่
มานี่มานี่
นี่ห้องห้องนี้เลย
ไปไหนพี่ไปทางไหน
มานี่ห้องแรกเลยห้องแรกเลยห้องแรกเลยหน้าประตูหน้าประตู
เคเคเคพี่
ตัวอะไรวะพี่ตัวอะไรวะ
ไม่เห็นพี่อยู่พี่กำลังจะออกไปเอาของ
อยู่ชั้นสองเอ้ยชั้นชั้นแรก
ตอนนี้พี่อยู่ชั้นแรกแต่ว่ามันอยู่อยู่อยู่ชั้นสอง
โอเคโอเคโอเค โห ออกแล้วนะคะสงสัยสติสตังค์ไม่มีแล้วนะคะ
โอปอห้องนี้มีกระดูกว่ะห้องที่เราอยู่เนี่ย
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่ แอบด้วย
โหน่ากลัวมากอะ น่ากลัวมากๆอะ
น่ากลัว
เขาบอกพี่ไม่กดพี่กดชิปเดินเนี่ยพี่กดชิปเดินแล้วจริงๆพี่สาบานเลยพี่กดจน
มัน
นิ้วพี่บุบแล้ว
มันเป็นแมปใหม่ด้วยแหละมันก็เลยแบบดูยาก
ใช่ฮะ
หืม
เดินปกติ อันนี้คือกดชิปเดิน
เนี่ย
ไม่ต่าง
น่ากลัวว่ะ
ไปแล้วไปแล้วไปยังวะ
ยังยัง
ยังยัง
ยังอีกเหรอ
โหล่านานมาก
แล้วไอ้ตู้นี้ก็เข้าไม่ได้
ตัวอะไรก็ไม่รู้
ไปแล้ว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 
ไปแล้วพี่ไปไป
ปะ
ปะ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 ขึ้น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  ขึ้นทางไหนวะ
นี่นี่ประตูอยู่นี่ประตูอยู่นี่เอ้ย
โอปอมาออกจะออกก่อนไหมโอปอ
ใช่พี่เอาไปเอาของก่อน
มานี่ดิมาไหนอะ
ทางนี้
ยังไม่ได้
ทางนั้นทางนั้น
ไงเอาทางนี้เอาทางนี้
วางของเลยอ่ะห้องอยู่ไหนห้องอยู่ไหน
ออกทางนั้นเหรอ
ห้องอยู่ ห้องอยู่ไหนวะพี่ไม้ไม่คือมันอยู่สุดเลยอะพี่สุดเลยอะ
คือเข้ามา ทางโอ้โหยังบอกไงดีวะ
มันอธิบายยากมาก
เฮ้ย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 เอียดอีกแล้วพี่เอียดอีกแล้ว
เดี๋ยวรีบไป
เดี๋ยวรีบไป
คือ
เนี่ยมัน
มันเป็นห้อง
แมป
ปิดประตูรัวๆเลยว่ะนี่ไงนี่ไงนี่ไง
มันเป็นห้องคือ เปิดเข้าไปจะเจอเก้าอี้นายกอะ
เจอไหม
โอเค
เก้าอี้นายกอะ
นายก
เฮ้ย
นายกเฉย
ห้องนี้เหรอพี่
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหเสียงมาจากห้องนี้เลย
เหมือนห้องเหมือนห้องคนคุมอะ
เสียงมาจากห้องนี้เลยพี่โอ้โห
คนคุมพัสดี เอาอะไรบ้างเอาไม้กางเขนไปก่อนแล้วกันแล้วก็
พี่ไม้เอากล้องไปเพิ่ม
freezing freezing
โอเค
อ่า
จอห์น
ทางมันไม่ไกลเท่าไหร่โอปอจากตรงเนี้ย ทำไมมันมีเสียงลวด
มา
เฮ้ย
กระเด็น
มาปางเข้าห้องนี้
เฮ้ยเฮ้ยมันหันมัน
โอ้โห
ปางห้องนี้ปางห้องนี้ห้องนี้
หัน โอ้
ปางเร็วเร็วเร็ว
พี่แจปิดประตูเลยปิด
โห
เร็วเร็วเร็ว
อู้
เลยพี่ปิดเลยปิดเลย
มันหันอะแล้วก็แล้วเสียงกงเขาน่ากลัวเลย
เออเสียงมันแบบกันกันกัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยเสียงโคตรใกล้อ่ะ
สู้ๆทุกคน
ปางดูเขาตรงกระจกดิ
แป๊บนึงพี่
สวัสดีจ้า
เฮ้ยไม่
พี่ใครเปิดประตูอ่ะ
ไม่รู้ปิดดิปิดดิเร็ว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 
เฮ้ย
น่ากลัว
ว่าจะรอดไหม
รอด
โห
เดี๋ยวต้องรอด
ต้องรอดดิพี่ แต่อยู่ใกล้มากเลยนะ
คือ โอปอพี่อยู่ข้างนอกแล้วพี่ขนลุกอะไอเสียงไอเสียงลวดมันแบบ
เอ
<laughs> ไอห่า
อสิ่งลวดอะมันดังตลอดเลย
โหน่ากลัวจัด
เหมือนมีใครแบบเกาะแล้วก็แบบเขย่าอะ
ใช่เขย่ากง เฮ้ย
โอ้มีทางลัดด้วยอ่ะ
ขอเข้าไปถ่ายรูปก่อนแป๊บนึง
เฮ้ย
เอ้าเอาอยู่นี่
ขอบคุณค่ะ ติดปะ
อุ้ยอีห่า
ฮะ
ติดแล้วเฮ้ยมาล่ามาล่ามาล่าปิดประตูปิดประตู
มามา
เฮ้ย แอบก่อน
เข้ามุมกันเลยครับ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
เออเฮ้ยเสียงเดิน
เฮ้ย
อยู่ข้างบน
เฮ้ยมัน
เฮ้ยใกล้อยู่
มันใกล้มันใกล้
พี่
กลัวกลัว
พี่กลัวจริง อุ้ยหูซ้ายหูซ้ายเหมือนมันหาในห้องครัวไม่เจอนะพี่
พี่เสียวอ่ะมันน่ากลัวเกินไปอ่ะ
อู้พี่พี่มาแล้วพี่มาแล้ว
เฮ้ย
ฮะ
มันเดินมามันเดินมา แต่แค่หนูไม่รู้มันอยู่ไหนหนูหาอยู่ หนูไม่อยากเอาหน้าไปจ้องในกระจกอะหนูกลัวโอ้โหพี่มันเดินหืมเปิดใหญ่เลย
โหล่าน้ำด้วยนี่กินยากันทุกคนมั้ยเนี่ย
กิน
กินแล้วพี่กินแล้ว
เลยพี่
แป๊บนึงนะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ปะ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 
ไปรีบไป
โอ้โหน่ากลัวจัดจัด
ตามมาเลยครับตามมา
ไปนี่มานี่มานี่
มามาปะมา
ไหนอะ อุ้ยอุ้ยพี่
ขอบคุณสามสิบดาวค่ะ
ฮะ เกิดอะไรขึ้น
ไม้มันลั่น
มา
แมปใหม่
เนอะ
มา
ครับแมปคุก
คุกมันลั่น
ตามมาเลย
โอ้
มัน
ไม่ใช่แค่คุก
ขึ้นไปแล้วเจอเลย
เมื่อกี้ไม่ใช่แค่คุกละ คือเมื่อกี้น้องอะ เนี่ยน้องทั้งเปิดลูกกรงทั้งเปิดประตูเลยตอนเนี้ย
น้องเปิดเก่งขยัน
อย่าเรียกว่านอน
จะเป็นนางแก่ก็ได้นะ
เราถึงแล้วนะครับ ลูกทัวร์ทุกคน
โอเค มาของเลย
ผมจุดแล้วนะฮะ
เอาเลยพี่
โยนทิ้ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
เดินเก่งมันเดินอยู่นั่นน่ะ
อะไรพี่
เฮ้ยเจอมือเจอมือ fingerprint ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
โอเค
ไหนวะ
หลังประตูหลังประตูโอเค
โอเคเรียบร้อย
อู้น่ารักมาก
สุดยอด
แป๊บนึงนะแป๊บนึงมันอยู่แบบ
อุ้ยมาเอ้ยกันวะ
อะไร
อู้
ถ่ายรูปถ่ายรูปเอาไปถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปมันยังไม่ล่ามันยังไม่ล่า
ตรงประตูตรงประตู ตรงประตูตรงประตู ตรงประตูตรงประตูประตู
ไหนวะ
มันยังไม่ล่าถ่ายรูปเลยถ่ายรูปประตู
ประตู
ไหนอะประตูไหนอะ
ค่ะ
ประตูขาวนี่ตรงนี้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 
ประตูไหนวะ ฉันไม่เจอฉันไม่เห็นน้องปาง
มันไปแล้วพี่มันไปแล้วพี่มันไปแล้ว
ไม่เห็นเหมือนกัน
มันคือตัวเนี่ยตัวชีเปลือยชีเปลือย
ไม่ชอบเลยอะ
ผู้หญิงผู้หญิง
ฮะ
อุ้ยไม่ชอบเลยอะ
เอ้ยไม่ใช่ผู้หญิงชีเปลือยเหรอ
ชีเปลือย
ชีเปลือยที่มันเหมือนเป็ดอะ ที่มันเป็นไฟเผาตัว
แป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปพี่ขอตอบก่อนพี่จะได้หาตอนนี้
fingerprint โอเค
มี
ฉันกลัวเหลือเก
fingerprint กับิ
น
กับ freezing freezing แค่แหละ
เอ่อ
พี่พี่เข้าไปกับหนูอีกรอบนึง
freezing เป็น Wraith กับ Wraith กับ Banshee Wraith กับ Banshee แป๊บนึงขอดูก่อน
หนูหนู
Wraith กับ
หนูโอ้มาแล้ว
Banshee กับอะไรวะ
มาอีกแล้วจ้ะ
พี่ พี่แจงพี่แจง มาแล้วพี่
กูลงดีกว่า
ขอขอแป๊บนึง
ลุงด้วยลุงด้วย
อยากเห็นอันนึง มาเดินมา
พี่พี่มาแล้วพี่
โอปอเอาจริงเหรอ
พี่โอปอไปเหอะพี่
ปอเราถ่ายรูป
มันเอ๊ะ มัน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 ไม่ออกมาวะ
Wraith กับ Banshee จุกได้จุกได้ Wraith กับ Banshee จุกได้
จูว่าไงพี่
เร็ว
พี่มันมายังอะ
ยังยัง ไม่มา
มันไปอีกทางหนึ่งเปล่า
อ๋อมันกำลังเข้าห้องพยาบาลแน่เลยพี่ไหมห้องตรงข้ามอ่ะ แต่ใช่นะพี่
อืม
โอ้ my god
โอ้โหได้ยินเสียงอะไรอ่ะเหมือนคนเคาะเหล็กเลย
ใช่ใช่ใช่
แกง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 
ไปแล้วไปแล้วไปไป
ยัง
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 ยังยัง
ยัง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 
ยังพี่แจงยัง
ยังยัง
ห้องก็ห้อง
ข้อหนังสือข้อ
ห้อง library
โอ้โหแล้วห้องนี้โคตรน่ากลัว
หนังสือ
ห้องสมุด
โห
พี่พี่ไปแล้วล่ะไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วแป๊บนึงนะขอหาก่อนเป็น
โอเค
Wraith กับ Banshee เหรอ
แม่งโคตรน่ากลัว
Banshee จะขาดเป็น อี เอ็ม เอฟ Wraith จะขาดเป็น Spirit Box กับ อี เอ็ม เอฟ ค่ะสองอย่าง
เคพี่
เอ่อ สมุดไม่ใช่แล้วทิ้งแม่ง Spirit Box กับ อี เอ็ม เอฟ
หนูถือเอ็ม
อุ้ย
เอฟ อยู่พี่
เสียง
อุ้ย
เดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวออกไปเอา
อะไรวะ
Spirit Box
มันลั่นเก่งเนาะ
เอาตลอดกันก็ได้
อุ้ยล่าล่า
โอ้ยล่า
อุ้ย
ล่า
เก่ง ล่าเก่ง
สติเราลอยเรานอนทุกคนเลยอ่ะ
เหลือเกิน
มันเหลือสิบเปอร์เซ็นต์หมดทุกคนตอนเนี้ย
ใช่
หนูเหลือหกตอนแรกที่ดูอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อาจจะเจอทุกๆสิบวิก็เป็นไปได้นะห้องนี้ก็ได้นะเนี่ยห้อง
โหพี่
เฮ้ยมันเดินว่ะตุบตับตุบตับ
นี้ห้องอะไรอ่ะ
มันมาแล้วพี่มันมาแล้วพี่เราต้องเข้าแล้วว่ะห้องอ่ะอู้พี่ใกล้
เข้ามาให้ไหม
พี่ไม้เร็ว
เฮ้ย เสียงเหล็กก็น่ากลัวพอแล้ว
โอ้โห ดุมาก ไม่ยอมให้เข้าใกล้ห้องเลย
หวงหวง
หนูหนูจะพยายามอยู่ตรงนี้
นี่ขนาดถือไม้กางเขนแล้วเนี่ย
หวงเก้าอี้อย่างเงี้ยแหละไม่ยอมลุกที
เออ
อืม
ควรจะมาแย่งนี่บัลลังก์ตำแหน่ง
ฮึ ฮึฮึ
ไม่อยากให้ใครนั่ง
ฮึ
ค่ะ
ฮึ
คืออะไรวะ
เปล่าพี่ ไม่มีอะไร
ฮะ
หมายที่ไหมเข้ามุมเชียร์นะ
แน่นอน
ยังไงมา
<laughs>
อยู่ในมุมไว้ก่อน
รอดูดิ เผื่อมันเดินผ่านหน้าห้อง
นี่ไปแล้ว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 ไป
ว้าย อืมเฮ้ยติ้งเก่ง เฮ้ยผิดห้อง
ทางนี้ทางนี้น้องปางทางนี้
<laughs>
แล้วเข้าตามหนูกันหลายคนด้วยนะมีพี่แจงอ่ะ
คือกรเท่มาก ตกใจ
นี่เห็นป้ามันฟีดตั้งแต่ตรงนี้เลยพี่
หรอ
ฮะ
จุดเกิดมันอยู่แถวนี้
ไม่ใช่เขาถือ smudge stick
นี่มันอยู่ห้องนี้
จุดควัน
อะ
เออใช่มันฟีด
ไม่ใช่ เชื่อหนูดิ
เหรอวะ
พี่ต้องเชื่อหนูเว้ยมันเกิดตรงนี้
ทุกคนเรา
งั้นขอตั้ง กล้องเออไม่ใช่แล้ว
มันออกมาอีกแน่นอนอ่ะเราเรา
เป็น Spirit Box ที่
เรายืนรอมันเลยไหม
อุ้ย
พี่ไมค์อุ้ยมีกุญแจมือด้วย
มีกุญแจมือด้วยอ่ะ
อะไรอะไร
หนูถือกุญแจมือพี่มาแกทำผิดแกต้องเข้าคุกไปใส่กุญแจมือ จ้า
เฮ้ยแต่มันมีรอยเท้าในห้องนี้นะ
ไอ้ได้วะ
เดินทั่ววะ
มันมันน่าจะเดินทั่วพี่แต่ตอนมันเกิดอ่ะเกิดครั้งแรกหนูเจอมันตรงนี้
เอา จุ๊บแจง เอาไป
อะไรพี่
ป้าป้าป้าตกใจเสียง
ไปคุย
อี เอ็ม เอฟ ถือ อี เอ็ม เอฟ เลย Talk to me Talk to me
อะไร
อุ้ยดังตุบหนึ่งตุบหนึ่งตุบ
มันตบฉันตกใจทุกอย่างเลยตอนนี้ฉันกลัว
I I I I
อะไรครับอะไรครับอุ้ยสี่
มันแห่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 
สี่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 ครับสี่ครับ
โอ้ โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ยชีเปลือยชีเปลือย
ข้างหลังเราพี่แจงเดิน
ไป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  โอ้ยเดินติดเดินติดพี่ไม้เร็วๆพี่ไม้พี่ไม้
มันตามหลังมันตามหลัง
พี่หนูไม่รอดนะหนูอยู่ไหนเนี่ย
ไอ้ปังเร็วๆไอ้ปัง
ไม่หันหลังแล้ว
มันตามใครเนี่ยมันตามใครเนี่ย
อ่ะไม่รู้
มันไม่ได้ตามพี่เหรอ
ไม่รู้
เอ้าแล้วใครใคร
ตอนแรก
ตอนแรกพี่พี่พี่หนูอยู่ทางตันพี่พี่
หายไปปางเหรอ
โอ้
พี่ พี่มันเป็นทางตันถ้ามันมาหนูก็ตายอ่ะหนูขอย่อหนูขอย่อตัวไว้
ย หนูถ่ายติดมันต่อหน้าพี่แจงเลยอ่ะอยู่ข้างๆพี่แจงเลยเมื่อกี้โคตรน่ากลัว
พี่หนูจะร้องไห้จริงป้าแม่งกลัวเลยอ่ะ
ทำไมอย่าร้อง รอดเร็ว
พี่แม่งแบบพี่มันตุ๊บใส่หนูพี่มันพี่มันเดินอยู่ข้างหนู
แล้วถ่ายให้ดูในกลุ่มโคตรน่ากลัว
มันเดิน อย่าร้องไห้อย่าร้องไห้ คุณจะร้องไห้ไม่ได้นะ
โอ้โหพี่มันรอข้างหูหนูมันเลิกแล้วพี่มารับที
เอาแน
ไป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 ขึ้นขึ้
่
โอ
นขึ้นมาขึ้นมาขึ้น้มาคุยกับมัน
พี่รับ หน่อย
Where are you ขอบคุณสิบดาวครับ
โอ้โห
เนี่ยไปถามไปอายุมันออกเลยมั้ย
พี่อย่าไปถามมัน
What want
น้องป้างอยู่ไหนอ่ะ
พี่หนูอยู่ในห้องที่เอออยู่ข้างบนเลยพี่หนูอยู่ตรงแบบตรงเนี้ย
อยู่ข้างบนเหรอ
Want
อยู่ตรงห้องพยาบาลอ่ะพี่ อ๋อหน
พี่ไม้พี่ไม้ตีเจาะจี
ู
ถืออยู่ถืออยู่
ไปเลยนะ
พี่อยู่ไหนอ่ะ
Where are you
พี่อยู่ไหน
แต่เมื่อกี้
ขึ้นไป
เมื่อกี้ตอนผีออกมาคือมันสี่เว้ยพี่เอาอีเวนไปจุ่มหั่วมันเลย
ใช
Where
จุ่มหัวมันเลย
มันแค่สี่
are you
แค่สี่ใช่ไหม
พี่
จุ่มหัวมันเลยคือสี่
โคตรน่ากลัว
What do you want
อุ้ย
ไอ้ห่า
พี่หนูไป
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
พี่พี่ไปทางไหนพี่ไปทางนี้ไหม
ลอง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 
โอ้พี่พี่พี่
ลอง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 
จะเป็นลมแล้วพี่ โอ้พี่หนูเจอทีไป
เอ้ยมันเอ้ยมันมันไม่ตามนะฮัลโหล
ถ่ายรูปมันยังถ่ายรูปมันยัง
ตามไหม
ถ่ายแล้วพี่ถ่ายแล้ว
ติดแล้วติดแล้วได้แล้วได้แล้ว
What do you want
What do you want?
มันดีครับก็มันดีครับ
พี่แน่ใจเหรอว่าไม่ตามอ่ะ
ไม่ตามไม่ตามไม่เห็นเลย
What do you want
What do you want?
Where are you
โอ้ ผีตัวนี้น่ากลัวนะพี่นะ
ชีเปลือย
หนูไม่ชอบเลยหนูไม่ชอบจริงๆผีชีเปลือยอะ
เออน้องตามเขาน่ากลัว
พี่จะตั้งชื่อมัน
Come on
Come on.
ว่าชาตรี
ชาตรี ชื่อมันยิ่งหญิงเนาะพี่เนาะ
ชัยไทยไหมเนี่ย
What do you want
What do you want?
อู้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 
ชื่อจอห์น
มันเดินไป
John
John.
จออะไรวะ
บักจอน
บักจอน
บักจอนคำเฮีย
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 ออกไปแล้วพี่
ไปไปไปเข้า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 
เออไปละ คือแบบ
รู้แม่งตรงบันไดได้เลยอีอีผี
มัน มันชื่อว่าบักจอนซึ่งย่อมาจากล่อนจอน
บักจอน
ลอนจอน
จอน
ตกลงมันจอนหรือจอนพี่
Where are you บักจอน
บักจอน
ปางไม่เห็นจอนของไอจอนเหรอ
I
ไม่อยากเห็นจอนของไอ้จอน
พี่ไม้จะตกไม้พูดทำไมเนี่ย Where are you
I
อุ้ย อะไรตุ๊บอะไรตุ๊บ
อะไรพี่
ใครปิดประตูวะใครวะ
มันพังอะไรวะ
ไม่รู้ล่ะหนูเปิดเร็วมากอะ
เฮ้ยได้ไง มาแล้ว
เอาพี่มันมาแล้วพี่มันตูบแล้ว
มันมาแค่เงาทุกคนเมื่อกี้
Where are you?
หูแค่เงาก็กลัวแล้วจริงปะ
หลักฐานสุดท้ายเรา ยังไม่ได้เลยนะ
What do you want? Want?
เหลืออะไรอ่ะเหลืออะไร
John.
อะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ freezing กับ finger แล้วอะไรต่อ
Talk to me.
Spirit Box กับ อี เอ็ม เอฟ พี่
ใช่ อี เอ็ม เอ ฟ
Talk to me. To me.
อุ้ย อู้อู้ สองสองสอง
ไอ้ประตูอะประตู
พี่ไหมต้องเข้าไปใกล้กว่านี้พี่ไหม
ไปเลยพี่หมายว่า
คุณคุณต้องเข้าไปคุย
ประตูไปเองเหรอ
มันปิดประตู
คุณต้องเข้าไปชาร์จ
เมื่อกี้มันปิดประตู
จริงเหรอเป็นไม้แกล้งเปล่า
เออมัน มันเลื่อนลูกกง <laughs> มันเลื่อน
คือคือ
What do you
ลูกกง
พี่มันปิดลูกกรงใส่หนูเว้ยแล้วแบบโอ้โห
want? ขอบคุณค่ะขอบคุณติดดาวนะคะยินดีต้อนรับค่ะ
จริงเหรอมาทำได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ
พี่แม่งโคตรโหดเลยอ่ะ
เออปิดประตู จริงๆพี่ปิดประตูพี่ไม่ได้
พี่หนู
มันเลื่อนลูกกงเลยต่อหน้าเลย
กลัว What do you want? Want?
โอ้ตอนนี้คือ
โคตรเถื่อน
ขนลุกมากไม่ไหวแล้วกลัว มาก
John where are you? Are you?
เถื่อนจริง
พี่มาแล้ว พี่หนูไปแล้ว
John John ไปแล้วไปด้วย
ไปแล้ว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 ไป
ยัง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 
มามามา
แล้วไปแล้ว
ยังยังไม่เห็นมัน
รอรอรอตรงนี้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 
ยังยังยังรอได้รอได้
ตรงนี้รอถ่ายรูปรอถ่ายรูปรอยิงแสงแฟลช
Come on, Come on. Hello,
เหมือนนางไม่ออกมาข้างนอกอ่ะพี่แจง
I'm here.
เธอดีต้อง
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง ตรัสตรัส one four one four มามาเอ
John John
พี่หนูเหมือนได้ยินเสียงเท้าเล็ก น้อย
Talk to me Talk to me
เฮ้ยมันพูดเหรอ
ยัง
ยังไม่ใช่
ยัง ใครพูด อ่ะ
Talk to me Talk to me
เสียงใครก็ไม่รู้พูดทำไมอ่ะ
Where are you? Where are you?
กลัวดิ
What do you What do you want?
ได้
ไม่ออกมาเลยว่ะ
John John
โอ้เข้าไปดูแบบพี่
พี่ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเหมือนนางอยู่แค่ในห้องเนี้ยจริง
ปิดเองพี่พี่หนูไม่
โอ้โอ้โอ้
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
ได้ทำหนูไม่ได้ทำ
ไอ้ห่า
พี่ไม้เท่าไหร่เมื่อกี้เท่าไหร่
สอง มึงปิดอย่างนี้เลยเหรอ สี่ห้าห้าห้าไปเลยห้าไปเลย
โอเคออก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 
โอ้โห ไอ้ห่า
ๆโคตรดุ
น่ากลัว
เลือดเลือดลูกกงแบบ
มันเลื่อนลูกโป่งรัวๆเลยอ่ะ
ปรึม
เฮ้ยมันเห็นตรงหน้าเลยคือไม่ได้มีใครแกล้งกันนะเพราะว่าไม่มีใครเป็นผีนะคือมันปิดแบบครัช
เออ ก็ได้ว่าโดนแกล้งเว้ย
โอ้โหพี่หนูขนลุกเลยอ่ะหนูขนลุกจริง
แม่งดุแบบไม่อยากให้ใครไปนั่งเก้าอี้
อืม เออห้ามนะห้ามเล่นเก้าอี้น้องนะอืม
โหไม่ไหวอ่ะ
ผมไม่ไป
ทิ้งทุกอย่าง
โอ้
แล้วแม่งออก
น้องผมไม่ไป
มาเดินเล่นอ่ะ
โอ้โหพี่น่ากลัวมากกลัวมากน่าพูดไม่พูดไม่ชัดแหละพี่พูดไม่รู้เรื่องเลยตอนเนี้ยไปเถอะไม่ไหวแล้ว
เออน่ากลัวจริงปะ โอ้ย
โอ้บรรยากาศข้างนอกค่อยดีหน่อย
โอ้ยลั่นเลยลูกกรงตรงเนี้ยอยากลั่นลั่นเลยเต็มที่
เออ
แม่งน่ากลัวจัดเลยไอ้สิ่งลูกโป่งปิดอะ
ว่าน่ากลัว
พอใจพอใจ
มันแบบมันไม่เหมือนเสียงประตูปิดที่แบบว่าเอ๊ะปิดอย่างเงี้ยมัน
อุ้ย
เออนี่ไม่ปัง
แบบ โอ้โห
อยู่ดาวครับ
ประสบการณ์การเข้าคุกในตอนนี้นะบอกเลยว่าจะเป็นคนดีตลอดชีวิต
ติดเกียร์มา
โอ้
โห
เฮ้ยแต่ smudge stick ยังไม่ยังไม่เสร็จว่ะ
สมาสติกไม่เสร็จอะ
เออทำไม
ไม่เป็นไร
เอ้ย
วะ
พี่หนูก็ทำลายจุดเกิดมาหลายที่แล้วนะพี่จะไม่รู้ว่ามันมัน
เอาล่ะ ย้ำไหม
เอาไปล่ะ
มันน่าจะไปคุก
เอาให้สุด
มันไม่
เป็น
ไปดิไปดิ
Banshee นะ Banshee ถ้ามันล็อกถ้ามันมันล็อกใครมันล็อกคนเดียวนี่ใช่ไหม
ไปดิ
จริงเหรอ
ใช่โยนไปหน้ากรงโยนไปหน้ากรงไปไปไป
ใครวะ มันล็อกใครวะ
คร
ไม่รู้ตอนัคือตอนนี้มันยังไม่เห็นใครเลยไม่รู้จะล็อกใครเหมือนกัน
บ เป็นเบนชี โอเคอุ้ยพี่หนูกดผิดไปกด
ใช่
F แล้วพี่หนูขอโทษ
เอ้า
F F อะไรวะ
อ้าว
พี่หนูทำลายจุดเกิดไปตรงนี้แล้วอ่ะ
ถือไว้เลยถือไว้เลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่เดี๋ยวมันจะดับแล้วนะ
เออพี่
ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้
พี่
กลับแล้ว ไปกลับ
เอ่อขอโทษ
ไปลงโทษโดยการให้ผีหักคอแบบนี้
ไม่เอาพี่เมื่อกี้หนูก็โดนหักไปแล้ว
<laughs>
รอบนี้รอสี่
ให้ปราง
รอดเถอะพี่หนูจงใจเองอะ พี่ไว้เดี๋ยวเถอะ
<laughs>
อย่าแกล้งหนู
เออว่ะ
น้องเกือบทุ่มโพเดียมใส่หัวพวกเราแล้ว
ไปครับทุกคนตอบยัง
ในที่สุดเราก็ตอบได้แล้วนะคะน้องพี่แบน
พี่ย้ำบ้าอยากย้ำมา
อู้โดนนี่เทียนตั้งว่ะเท่
ขอบคุณนะคะขอบคุณสิบดวงนะคะ
เฮ้ยเราเราย้ำร้านเอ้ยกว่าพี่ร้านเดิม
ย้ำ ฮะ
ยำรันอะไรนะ
ย้ำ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 
ย้ำย้ำร้านเดิมเอ้ยร้าน
ย้ำดิ
ย้ำ
เดิม
ร้านเดิม
ย้ำฮะ
อะไรวะ อะไร
ย้ำด่านเดิมเออไม่ใช่ร้านเดิมไอ้บ้า
ย้ำด่านเดิม หาโปรนะคะโอ้ยปวดหลังเลย